ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ แนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 3 เมษายน 2566 ค่ะ วันนี้มาดามยูให้เด่นที่ 6 และ 5 นะคะ แนวทางตำลาววันนี้เด่นที่ 6 และ 5 ค่ะ ชุดตัวเจาะวันนี้นะคะ 61 64 67 50 53 แล้วก็ 54 ค่ะ แล้วก็เป็นชุด 3 ตัวนะคะ 706 และ 589 แนวทางโดยมาดามยูนะคะ วันนี้มีเลขชุด 4 ตัวมาด้วยนะคะ ชุด 4 ตัววันนี้ 2562 ค่ะ เป็นเลขชุด 4 ตัวนะคะ 2562 บางงวดมาดามยูก็ให้มาด้วยค่ะ บางงวดก็ไม่ได้ให้นะคะ แต่ว่างวดนี้ก็ให้มาค่ะ ส่วนตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นตำราวันนี้ เน้นที่ 61 แล้วก็ 53 ค่ะ เป็นชุดตัวเน้นนะคะ วันนี้เด่นที่ 6 และ 5 ถ้าใครชอบแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ วันนี้ก็เด่นที่ 6 และ 5 แล้วก็ชุดตัวเจาะ 61 64 67 50 53 แล้วก็ 54 ค่ะ ตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นนะคะ เน้นที่ 61 และ 53 แล้วก็ชุด 3 ตัว 706 และ 589 วันนี้พิเศษเป็น 4 ตัวหมุนนะคะ 2562 ถ้าใครชอบแนวทางของมาดามยูก็สามารถตามได้เลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ